โอ้ tired I think he's tired.
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก ดู นี่ โตแล้ว โอ้ยอย่ากัดผม กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ลงมาเก็บสตอนี่
มาเยอะ
สามชั้น เน้นๆเออกินก่อนอร่อยไหมคะพี่แอนดี้
คุ้มไหมกระทะห้าร้อยนี่
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Niang Living ค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ เนียงก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ พอดีว่าคุณแม่นะคะกับคุณพ่อมาอยู่ด้วยที่เกาะลันตานะคะ หลายเดือนแล้ว พอดีว่ามาเที่ยวนะคะ แต่ว่ามาเที่ยวตั้งแต่เมษา แต่ว่าพอมาถึงเมษาแล้วมันก็แบบโควิดระบาดนะคะ ก็เลยยังไม่กล้าให้ท่านนั่งเครื่องบินกลับบ้านนะคะ ก็เลยให้อยู่เกาะลันตาไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยบางทีก็อาจจะยุ่ง บางทีก็แค่ลงวิดีโอเล็กๆน้อยๆให้ดูนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะแล้วก็ไม่มีเวลา วันนี้ก็เลยก็เป็นกิจกรรมของวันหยุดสุดสัปดาห์ของเรานะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็จะพามาดูดอกไม้สวยๆที่บ้านด้วยค่ะว่าดอกหางนกยูงนะคะกำลังออกดอกสวยมากนะคะ บางทีนึงก็โหลดไปบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ากิจกรรมของครอบครัวของเราวันอาทิตย์เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ ไม่ใช่อะไรแล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็เราเตรียมที่จะทานหมูกระทะกันค่ะนะคะ ก็ก็เลยได้เตรียมผักเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีครอบครัวพี่สาวมาทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่ายังเตรียมอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็เตรียมผักไว้แล้วสำหรับคอยทุกคนนะคะ ก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม มีพริกด้วยนะคะตะกงตะเกียบแต่ว่าเนื้อเนื้อย่างจะอยู่ใน ในในตู้เย็นก่อนนะคะ คอยทุกคนมาก่อนแล้วค่อยเอาออกนะคะ เดี๋ยวมันไม่เย็นแล้วเดี๋ยวจะไม่สบายกันนะคะ เวลาทานไปแล้วเนาะ มีน้ำจิ้มหลายถ้วยเลยค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราออกไปนอกบ้านไปดูดอกไม้กันนะคะ นี่ อู้ดอกไม้สวยไหมคะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ อืม อืม ดอกไม้ สวยไหมดอกไม้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเนาะ อ้าว ลืมรองเท้า ดอกไม้ นี่ดอกหางนกยูงนะคะ สวยมาก วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะ นี่ดอกหางนกยูงสวยมาก ฮัลโหล Good morning Good morning ลักกี้ตัวโตไหมอ่ะนั่งลงแล้ว Sit sit Good boy Good boy หืมโดนเปียกน้ำเหรอลูก มีใครสเปรย์น้ำให้น้องเหรอหืม ลักกี้มาแล้ว <laughs> ลักกี้น่ารักไหม ดู นี่ โตแล้ว โอ้ยอย่ากัดผม <laughs> ลักกี้กัดผม ลักกี้อย่ากัดอย่าดื้อเราอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆออกสื่อหน่อยลูก อย่าบอกว่าเขาซนนะ เอ้ยลักกี้ ลักกี้ขี้ซน นี่พาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้หางนกยูงสวยมาก ลักกี้อย่ามากัดขาเลย
ลักกี้มานี่
<laughs> ลักกี้ไปหายายไป
ลักกี้
นี่ดอกไม้สวยไหม สวย
โอ้
ดอกไม้สวยนุ่นไปหายาย เออ
เหยียบที่ไหนนี่
เออมาร์คชิด เอายายบอกให้นั่งสิ
ติดเนี่ยมาตะมอง
ลักกี้นั่ง
มาตะมอง
ยาย
เออ
กี้ขี้ดื้ออ้าวสวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะกินหมูกระทะกันเนาะ
จะกินหมูกระทะกัน
<laughs> อ้าวนี่คุณตาคอยสมาชิก คุณตานอนดู YouTube นะครับ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับ
สบายใจเฉิบ
สบายใจ
นอนดู YouTube เหรอคะ ดูมวยเหรอคะ <laughs> นี่ห้องยายนะคะ อืม แล้วก็มีไอ้ลักกี้ขี้ซน พอแล้วลูกอย่ากัดลงอย่ากัด อย่ากัดไม้กวาดยายเลย ซนมากนะเรานะพาไปดูนะคะ คุณสามีล้างรถ ดอกไม้สวย ลักกี้มา ลักกี้มาแล้ว เออไปแล้ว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 ไป ไป ไป ลักกี้มาแล้ว มีคนล้างรถนะคะ นิดนึง รถสกปรกมาก ลักกี้ทำอะไร <laughs> สามีล้างรถนะคะ เพราะรถสกปรกมากจริงๆช่วงนี้ อ้าวให้ดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยมาก ดูน้ำตกนะคะ น้ำตกมีเต่าสองตัวนะคะในนี้ แต่ว่าเขาอยู่ข้างล่าง อ่ะ เล่นแล้ว เออ เออ กินน้ำแล้ว อ้าว where are you? Not interest. เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะกินน้ำครับ ลักกี้ชอบกินน้ำจากสายยาง <laughs> ยาย said why he's wet. I think he's tired. โอ้เหนื่อยแล้วเหรอลูก ช่วยล้างรถไป เออเออ <laughs> He want that on your hand. กัดทุกอย่างนะคะช่วงนี้ เออ เนาะเอาเอาลิงน้องไป เออ ลิงน้องไม่เปียกแล้ว เออ เออ ไปพี่ลิงนะครับ ลักกี้ชอบพี่ลิงมาก อืม ลักกี้ชอบเล่นกับพี่ลิงมาก เอานั่นวิวดี อากินทุเรียนครับ <laughs> อร่อย ซื้อมาเมื่อวานเนาะตาเนาะเรากินไม่หมด อืม ยาย เออ โอ้ ลักกี้เล่นลิงแล้ว ลักกี้ชอบพี่ลิงมาก เออเออเอออืม <laughs> เอาลิงมาทำไมที่ขา อืมอย่างงับขานะ อืม อืม เออ เออ มาอีกแล้วครับ เอามาที่ขาอีกแล้ว <laughs> เออ นั่งทับที่ขาเลย อืม มาแล้วครับ โอ้โห อืม อือหือ เออ เออ อืม เออ อืม เออ มันใช่มัน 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 ไหนดูหน้าก่อนสิ <laughs> โอ้ไปไหน ไหนเดินตาม เดินตาม ไปไหนอ่ะเดินตามแล้ว มาแล้ว เออ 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 ดอกไม้สวย อืม อ่าให้ดูดอกไม้อีกรอบนะคะ ก่อนเราจะไปกินเนื้อย่างกันเนาะ สมาชิกอยู่ไหนเนาะ หิวแล้วนะตานะ ค่ะให้ดูดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปกินเนื้อย่างกันเนาะ อืม ให้ดูบรรยากาศกินหมูกระทะนะคะ โอ้โห
ไอ้ยะ
นี
ยะ
่
นี่ด้วย this one also
ใบนี้ไม่อร่อย
เออหมูกระทะ
อืมมาหนูใส่ผักให้
อ้าว ตากินหมูกระทะ
หมูกระทะ เออกินหมูกระทะเด้อ
เออ
อันนี้ด้วยนะ
ยาย
ใส่เลยนะ
ข้างในหรือว่า
ใส่เลยครับลูกใส่หมดเลยน่ากินจน
โอ้
น่ากินมากเยอะ
คนมาจู เออ
ใส่ไปเลย
Egg?
โอ้โห น่ารักจน
สนุกจน
แม่ใส่เลมอนไหม
ใส่เลย บีบใส่
อ้าว
What about that one? นั้นใส่ไหมแม่
ใส่เลยลูกพอแล้วผักชี
เออ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลงมือแล้วนะคะ ความวุ่นวายก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอืม
แม่ แม่เหมือนมันทอดแล้วหนู
มันทอดยังไม่ทอดลูกยังกินไม่ได้
นี่อ่านี่ดู
ดูดูสันดาเขาทำ
มีแต่กินมีแต่กิน
แม่ดูสันดาเขา
นี่ก็ใส่บนนี้ได้ไหมแม่
ได้ครับ
ไหนนี่ก็ทำอะไรคะ
ทำอย่างนั้น
นี่ก็ใส่ลูกชิ้นบนนี้
โอ้โห เก่งจังจัง
มัน
อืม
นี่เป็นอะไร ใส่อันนี้บนนี้ได้ไหมแม่
เป็นตับ
เป็นตับ
ตับ
เด็กน้อย
ได้ได้ลูกได้ ใส่เลยน้ำตับ
เด็กน้อยให้กินตับ ตับจะเพิ่ม ต้องตับเยอะๆ
อันนี้ก็แค่อยากกินลูกชิ้น
ชิมหรือยังได้กินหรือยังอร่อยไหมคะทุก
เออกินลูกชิ้นก็พอ
อันนี้ก็ยังไม่กินลูก
คน ชิมยัง
อร่อยแล้ว
ชิ้น
เอออายาย
ชิมย่างเดี๋ยวตักให้ตาก่อน
แม่ what's this?
เอ อ
นี่เป็นอะไรแม่
ตับไก่เอ้ยตับเออ
Ew.
โอ้ลงมือแล้วนะคะเราใส่ไข่กันยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
อะไรเสร็จแล้วโอ้โห
แหว อืมนายเขากินหน่อย
Come on, coming in.
อื มอร่อย
Why didn't you bring the whole bowl?
เฮ้ย ใส่ผักเยอะๆ จะได้กินผักเยอะ
It's hot.
อืมทอด
Yeah, blow it, blow it.
ๆ นี่นะคะ ผัก
เออ
ผักเยอะมาก
ผักเยอะมากฉันดาบอก
นี่อันนี้ตับนะคะ
เออ ไหน อันไหนสุกแล้วจะชิม
เลยชิมเลย
Ah.
ของสนะเอามาย่างด้วยเหรอ
เออ ไหนชิมสิ
ตาเหยียบเลยตาจับอันไหนช้า
โอ้อร่อยมาก อืมอื
อร่อยไหม
ม
ทุกคน
อืมอร่อยมาก
อืมใส่มาอีกค่ะ อย่ามัวแต่กินนะคะ
น้องใส่ลูกชิ้นมาว่า
เออ น้องใส่ลูกชิ้นไปเยอะๆเลยเนี่ย
แม่นี่ก็ไม่กิน
ตักให้มา
ไม่ไม่ไม่ก็อ่ะนี่ก็ไม่ชอบนี่ก็แค่กิน
หมูย่าง
อัน
อันนี้ค่ะเราย่างตรงนี้เหรอลูก
อันแล้วก็
อืมเหมือนหิมะ
เออตรงนี้เออ
นี่ก็เอาลูกชิ้น
อ่ะทุกคนมองกล้องแล้วบอกอร่อยไหมคะ
อร่
อร่อยค่
อร่อยม
อย
ะ
ากอ่ะลงมือลุยแล้วค่ะ
แม่เสร็จยังแม่ แม่เสร็จยัง
ลุย
แม่อันนั้นเสร็จยัง
ย่างลูกเพิ่งใส่ไป
นี่นี่นี่ก็สุกแล้วก็กินได้
อื ม
แล้วก็หิว
อืม
นี่ก็เอาหมูไหมเนี่ย
อืมเอาหมู
อืม นี่
Oh, might have been like, I thought it was supposed to. Are you flipping mine? I am full.
อือฮึ
อิ่มนะ
เอาตาตับ
แม่กินแบบนี้ได้ไหมแม่
กินได้เลยโอ้โห
อ่ะให้ชิมก่อน
คำใหญ่ไปไหมลูก
ใหญ่ไป
อืม
ที่นี่อร่อยสาหร่ายเนี่ย
อืมอืมนี่ก็บอกอร่อยมากนี่ก็บอก
อร่อย
กินหนึ่งโมลง
อืม
น่าเอาปูอัดลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นจะเอาไป
ตอนนี้ลงมือจริงจังแล้วนะคะทุกคน มากินเล่นๆ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตักให้ตา
เอออ่ะ
เอานั่นให้หน่อย
ขอนี่ก่อนนะเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
ใส่ตับเข้าไปข้างในไหมหรือว่าไงกลัวไม่อร่อยเหรอ
ดี
โอเคใส่มาย่างก่อน
อืม อืม
ได้เหรอปูอัด
ไหนขอชิมสามชั้นก่อน สามชั้นค่ะคุณผู้ชม
น่าเอาปูอัด
สุกแล้วมั้งอะไรลูก
เปลี่ยนที่แล้ว
นี่ก็ นี่ก็มาชิมปูอัดอันนั้นก่อนแล้ว
อืมนี่ค่ะสามชั้น
ไม่นิโก้อิ่มเร็วแต่
เอื้อ เอื้อเอื้อ
อืมสุดยอดสามชั้น
เอื้ออร่อย
ชั้นอีกป้าดร้อนมาก
มันอร่อย
เราต้อง
มาเด้อค่ะเด้อ มาใครกินหมูกระทะตั้งแต่เที่ยง อร่อยมาก
อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าค่ะนี่เห็นไหมคะ ผัก
วันนี้ไว้นานเถอะผมกินด้วย
เออใส่เลย
นี่ลูกชิ้นเต็มถาดเลย
ชาวบ้านจะชอบมากินตอนเย็น
เราไม่กินตอนเย็นนะคะเรากลัวอ้วน <laughs> เราก็เลยจัด นี่จัดสามชั้นกูอ้วนที่ไหนนี่สามชั้นเต็มถาดเลยน้อง
กันตา
น้องคุยกล้องเหรอ
ตานี่เอาตับไหม
น่าเอาปู
ไม่ให้นี่ของคุณดี
ใส่อีกเลยลูก
ดีเขาเลือกเครื่องมาให้นันเนียงเครื่องนึงเหรอ
อะไรนะเออโชคดีเกือบหมด
แต่ผักเนี้ย
เกือบไม่มี เออ เออลืมใส่ประกาศขาวเหรอเรา
เราเน้นผักนะเราเน้นผักนะจ๊ะ
มาเด้อค่ะอร่อยมากเลย นี่ไง กินหมูกระทะตั้งแต่กลางวันแสกๆมีอะไรให้กินอีกไหมคะสุก น้องใส่สามชั้นมาอีก
เยอะแล้วเด็
จริงเหรอ
นี่นี่โอ้นี่เสร็จหมดแล้วเด็กินกันเลย
เออ เอากินได้นะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ยายไม่กินตับเหรอ
ให้ตาให้ตา
เอาให้ตาแล้ว ยายตักให้ตา
ใส่ไปเลยค่ะ นี่ตับหมูนะคะ
อืม
ก็เอา
ให้ตับมนุษย์
ไว้ตรงนี้ก็ได้พอจิ้มเลยเดี๋ยวมันเปียก น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเนี่ย
อืม มาค่ะใครหิว
ไม่ต้องไปกินในเมืองแล้วทุกวัน
ใส่ลูกชิ้นสลัดด้วยลูก
ทำเอง
อร่อยมาก มาใครอยากกินพิมพ์รูปหัวใจมาให้หน่อยมากินด้วยกันแล้ว
ด้วยเอาครีมมาแล้ว
ให้ดูหมูกระทะนะป้าคิมทุกคน
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
จานที่ห้าแล้ว
อร่อยไหมทุกคน นี่ ใครอยากต้องไปจัดเลยเด้อ
ไปซื้อกระทะเลยเด้อ
อืม
ป๊าดน่ากินจัง
อืม
ไปซื้อกระทะใหม่เลยอย่าปินเขามีแล้ว
อานิตา
เออ ตาอร่อยก็สำลักนะคะเพราะมุอร่อยมาก
พี่ปูก็จะวัน
<laughs> อ้าวเด็กเสิร์ฟน้ำให้ตา อืม
มาเด้อ
เออมาเด้อ
นี่มันเกิดเกเว่นเหรอ
ใครมากดไลค์ให้คะน่ารักจังใครกดไลค์ให้เนี่ย เด้อ
เรียกอ่างดักสามจานมาเออ
กินต่อละเด้อเดี๋ยวเขากินหมดก่อนคุณผู้ชม
ต้องมา
จริงแหละไม่รีบ Thank you อร่อยมากค่ะ นี่นี่นี่ อร่อยมาก ให้ดูให้พี่แอนดี้
ทำให้เร็ว
enjoy มาก
enjoy มาก
เอาจับตึกน้ำ
อืมชิ้นมันใหญ่ขนาดนั้น
กินเลยให้หมดเลย
อืม ร้อน
รู้แล้วว่าร้อน
อืม
แม่กินน้ำก่อนจะได้อิ่ม
อืมอย่า
อย่าอย่าอิ่มอย่าอิ่ม
พึ่งอย่าพึ่ง
อย่าตัดกำลังอย่าตัดกำลัง
ตัดกำลังก่อนเนาะ
มีตั้งเยอะอิ่มไม่ได้
อืม
มาเยี่ยม
สามชั้น เน้นๆเออกินก่อนเด้อ
ผมไม่ได้นูเดิลเลยหายไปไหนหมด
อ๋อหมดแล้วเหรอ
กินยากแค่เนาะ
ชิคำใหญ่เลยคำ
เออใหญ่มากเลยลูก
ให้หมดเลย one bite
อากาศดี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 วันนี้โอ้
อืม
ย แม่ก็แต่งหน้ามาโดยเฉพาะ
ลมเย็นมาก
สวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะ แต่งหน้ามากินหมูกระทะ
ก็ไม่ใช่
หมวยเด้อ
อืม พริกขี้หนูนี่เผ็ดเผ็ด อร่อยไหมคะทุกคนเจ๊
อร่อยค่ะ
อร่อย มันอร่อยมากเนาะ
เรียบหลาย
อ้าว
พี่
อะไรล่ะ
confirm ก่อนสิอร่อยไหมคะพี่แอนดี้
อร่อยมากครับ
คุ้มไหมกระทะห้าร้อยนี่
อืมกระทะนี่ดีดีนะ รีวิวกระทะเลยรีวิวกระทะให้เลยเนี่ยกระทะรุ่นนี้ใช้ดีดี
มาไปกินเดี๋ยวส่งให้
ร้อนร้อนดีด้วยนะคะร้อนร้อนเร็วมาก
ร้อนเร็วเนาะ
ร้อนเร็วมาก
ดีกว่าเตาถ่าน
เออดีกว่าเตาถ่านไม่ต้องมาจุดมันก็อร่อยเหมือนกันเลย
อืม
ไปส่งไปให้ไปกิน
เขาไม่มีเหรอ
มาดู
บางเขา
มีไหม
อืม ให้ดูดอกไม้อะให้ดูดอกไม้ ให้ดูดอกไม้
อ๋อที่นอกเพาะ
ดอกไม้สวยไหม มืดนะ แต่ว่า <laughs> ให้ดู เด็กๆซันร่ากับนิโก้อิ่มแล้ว
อามิไปเจ๊เอาจุ่มเนาะ
ไม่
แล้วก็แอร์ฟราย
อืม
ไม่ วิธีการเสียบอก air fry มันจะเสียอย่างเดียว
อ่ะ ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะเสร็จแล้วเนาะ
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
อร่อยไหมคะบอกก่อน
ยิ้มยิ้ม
อร่อย
อร่อยไหมคะเออ
ยิ้ม
ครับ
งั้นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
มือสองมือสิลูก บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวสู้จะให้
โอเคค่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็ทานหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะก็อร่อยมากเลย
โอเค ดูนาที เพียงครั้ง
ตอนนี้เราก็มาเก็บสตอใช่ไหมคะ
ตรงไหนว่าได้
เก็บสตอก่อนเด็กกลับบ้าน
ทีนี้หมอเขาบอกว่ามันความจริงไม่ต้องบำรุงให้ใหญ่มากมายหรอก มันโตข้างนอก
เจ๊มาเก็บอันนี้แล้ว เราโชว์บอกอันนี้ได้แล้ว มันรูรามาเฮาตั้งหนึ่งฝัก
หืม ไปเก็บเลยนะคุณผู้ชมนี่แน่เก็บสตอจากสวน
เออ นี่แน่ นี่สตอยังออกดอกซึ่ง
ใครเคยมีบ้างสตอจากสดจากสวนครับพี่ลอยโช้ว์รูปหล่อป้าดเนียง
เออ โอ ฟัดสวย นี่โรโชนี่ถ้าเก็บช้านี่ดำนะ
ครับ
อือหือ
นี่ ตรงนู้นก็เก็บมาให้หมดเลย
โอ้โหอ่ะ สวยมากแล้วพี่ไม่เอาเยอะ
อืม
ก็อาจจะแล้วดูคาร์บอน
เอารูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งนะ
เออหนุนเก็บสตอ
เยอะมาก
กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ลงมาเก็บสตอ นี่ olive ไหน olive
สวยๆเลย
โอ้โห
อืม
สวยๆสตอดู
สะออนนะ
นี่ olive มีสอง
สะออนมาก
โอ้โห สตอบ้านนี้สวยมากค่ะ
อันนี้สตอข้าวกินอร่อยเดี๋ยว
อืมสตอข้าวนะ เขาบอกสตอข้าว
สอไปกิน น้ำพริกกะปิอี
นะคะ อื
เม็ดเบ้อเร่อเลยเม็ดใหญ่อะ
ม สตอ มีอีกไหมพี่โช โอ้โห ดูเม็ด โอ้ ไหนดูสิ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเนงก็พาชมกิจกรรมของวันหยุดของเราแล้วนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็สนุกสนานวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ก่อนไปนะคะ อืม สวยไหม นี่ อาเจบ๊ายบาย
บ๊ายบายอร่อยมา
บ๊ายบายทุกคนยาย
กยังไม่สุกยังไม่
บายยังไม่จบยังไม่จบนะคะ
ยังไม่จบ
ไปแต่ยังไม่จบนะย่างต่อ
เอ็มจำได้